เจเวลาออกงานนะครับนี่ช่วงนี้ รถแมคโครสิลงไหนบ่ป๋า รถแมคโครสิลงไหนบ่ลงลงขุดได้บ่ช่วงนี้
พอน้ำมันหลาย
น้ำไหลลงบ่ได้ติดได้บ่
ติดเลย
ต้องรอช่วงเดือนไหนช่วงใด
ฮะ
ต้องรอช่วงเดือนไหนจังสิลงได้
มกรา กุมภามีนา
โอ้อีกจะต้นหนึ่ง
โดดไปไปลงทางอื่นกัน
ลงทางไหนล่ะ
ทางลำดวนกัน
ทางด่วนมันแห้งแล้วบ่
แห้งแล้ว
แต่บ้านเฮานี่บ่ได้เลยเนาะ ปลาอ้อยปลามันไหนบ่แต่ว่าอันบ่ค่อยมีเด็กขุดส่วนหลักสิลงอะ น้ำปลาเขาท้องหน้าเนาะ ต้องเปลี่ยนอีหยังบ่คือเปลี่ยนเช็คก็ได้ ที่ว่าไปเปลี่ยนไหมที่ว่าเปลี่ยนซ่อมอีหยังก็เบิดเบิดได้หลายมั้ง
เปลี่ยนซีลกระบอกสองต้น
ใช้ก็บอกเลย
เฮ้ยบอกพูดเลย
อ๋อ แถวต่างจังหวัดไปบ่หรือเฮ็ดแต่เฉพาะในเขตเท่านี้
ในเขตก็พอแล้วบ่ทันแล้ว
ว่ารับงานบ่ทันแล้ว เดี๋ยวเวลาเพิ่นออกแล้วเอาขึ้นรถไปบ่นี่ ครับผมครับขอบคุณป๋า วัยรุ่นร้อยล้าน ครับ โอ้ครับผมพี่ไอกิจการรุ่งเรืองครับผมสุดยอดเลย เราออกรถไมโครรถยัง ครับผมกิจการรุ่งเรือง ขนเข่าเท่าไหร่ครับพี่ไอ
แล้ว
อ๋อ มาเติมร่มพี่ไอครับพอดีเปิดเปิดให้เต็มก่อนเพิ่น เปิดปั๊มเอาไว้เอาไว้ใส่งานว่าคือจะได้ครับเอาไว้
ใส่งาน
เอาไว้ใส่งานเอาไว้ใส่ในในในสวนในกิจการเนาะ สิว่าสิออกไมโครใหม่คันหนึ่งพีซีสองร้อยบ่ครับ คันหนึ่งก็ เป็นสามคันนะครับคันหนึ่งก็จอดอยู่น้ำเฮือนนะพ่อเนาะคันหนึ่งก็อันนั้นคันหนึ่งคันเก่าแล้ว คันนี้คันพีซี ร้อยยี่สิบครับ อันนี้พี่ไอสิเติมใส่ประมาณจักห้าพันลิตรบ่ครับถังนี้ เดี๋ยวเอามาลงให้มืออื่นครับ เป็นน้ำมันจะไหนน้ำมันดีเซล บีเจ็ดบ่
บีเจ็ด
อ๋อ ครับผมเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างอยู่ เพิ่นก็สิออกเพิ่นอันนี้รถรถนี่เพิ่นก็ดักเอาไปขนเข่าครับผม ขนเข่า นี่รถรถขนรถเกี่ยวบ่ได้ขนรถเกี่ยวเนาะขนไมโครอย่างเดียวหมู่เขาขนรถเกี่ยวครับนานี่ครับ พี่ใหญ่ก็สิเอาไปขนรถ ไมโครนะครับเนาะ บีซีสองร้อยมันขนได้บ่ครับ
ได้
รถหกล้อไหม
ได้
อ๋อ นี่ครับ พีซีสองร้อยเคยมาถ่ายทำมารีวิวของเจเพิ่น นี่ครับผม ในขั้นหนึ่งก็จอดอยู่พุ่นขั้นเหลืองๆครับผมขั้นหนึ่งก็จอดอยู่พุ่นมีมีสองขั้นแหละครับอีกสามขั้นรวมเป็นสามขั้นสี่ออกขั้นหนึ่งครับผมกิจการเพิ่นเพิ่นงานบ่ท่านรับงานหลายครับเฮ็ดรับงานบ่ท่านครับ นี่ครับผมขั้นหนึ่งก็จอดอยู่พุ่น เราก็โอ้พี่เราเฮ็ดอูไว้ จะเฮ็ดอูเฮ็ดอูหม้องไหนนี่ครับ ฮะ จะเฮ็ดอูหม้องไหน
หลายมืออยู่
เฮ็ดเฮ็ดทางไหนเฮ็ดทางไหนเฮ็ดทางไหน
อยู่หน้า
เฮ็ดไว้อยู่หน้าเลยบ่บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่มันกรีดบ่เฮ็ดบ่ได้บ่ อ๋อครับผมนี่ ห้าพันลิตรนี่ประมาณเท่าไหร่นี่มื้ออื่นนี่เติมห้าพันลิตรประมาณจักจักแสนเต็มนี่
แสนสี่แสนห้าคนละ
เอาของปตทมามาลงบ่ของบริษัทใด
ของอันนั้นปตท
ของปตท เฉพาะเฉพาะเฮ็ดนี่เบิดหลายบ่ครับนี่เฉพาะเฮ็ดหม่องจอดโอ้เฮ็ดหม่องเก็บปั๊มไหมเฮ็ดหม่องจังซี่ไหม
อู้หลายเลยเนาะ
เฮ็ดเฮือนก็ได้ครับเฮ็ดเป็นเฮือนเป็นหยังก็ได้ครับผม ประมาณเท่าไหร่ครับนี่ประมาณรวม
เจ็ดแปดหมื่น
รวมค่าสร้างนะบ่
เออ เอารวมหมดเลย
เจ็ดแปดหมื่น
เออ บ่บ่
หมายถึงว่าเฉพาะโครงหลังคาโครงสร้างนี่ไหม
โครงสร้างก็ประมาณ สี่หมื่น
ประมาณสี่หมื่น
อืม
เฉพาะอันถ้าแม่นว่าอันรวมถังน้ำมันก็แปดหมื่น
อืม
ถังไอ้ตู้ตัวเก่านี่
เออ
แต่ก็ใส่ดีๆบ่นี่ใส่ดีๆบ่
ดีเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอันระบบยังใหม่มาเลยบ่
เออ
อ๋อครับ อ๋อ เราเฮ็ดใหม่ครับผมเราเอาไว้ใส่ถ้าผู้ใดน้ำมันเบิดก็มาเติมเติมได้เนาะพี่ใหญ่ มามามาเติมมาใส่บริการได้ครับเพราะว่าเพิ่นก็เอาไว้ใส่ในกิจอันในปั๊มในโครงการเพิ่นนี่ครับนี่ นี่ครับรถเราครับ มือแต่มองจอดรถครับผม
อ่าเติมเลย
ครับครับพี่ใหญ่ ผมเบิ่งไอ้นี่เห็นว่าทำไมเราเอาไปเฮ็ดเฮือนก็ได้เนาะแบบนี้ผู้ใดสนใจเนาะเฮ็ดจังซี่ก็ได้ครับเฮ็ดบ้านเฮ็ดร้านค้าก็ได้นี่เฮ็ด นี่ เฮ็ดเป็นร้านค้าเฮ็ดเป็นหยังก็ได้ครับงามๆเลยครับ เจ เอ็น เฮ็ดดีแฮง ป๋าบอมไปขนเข่าทางไหนอีก ป๋าบอมไปขนเข่าทางไหน
พูดละแถวพูดตั้น
อ๋อไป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 ท่านตื่นบ่หรือไปแล้ว
ไป
ไปขนแล้วบ่
ไป
ป๋า
ไปแล้ว
อ๋อนี่ครับรถเพิ่นเฮ็ดสีใหม่ครับ หกล้อครับคันนี้ ใส่ขนแต่สิ ออกสิแม่นว่าอันมีมีแปลนสิออกแต่อันไมคโครอีกคันหนึงก็พอเนาะหรือสิออกรถเกี่ยวบ่ออกเนาะ
อืม
หรือสิออกรถหกล้อขนคันนี้ก็คันนี้ก็พอแล้ว
เออกันนี้พอแล้วรถคน
รถขนนี่บ่ต้องเอาหลายแล้วแต่ว่าไมคโครนี่ต้องใส่อีกคันหนึง
อืม
เนาะเป็นสามคันครับผมคันหนึ่งกันคันยาวครับ เราใส่คือคือจังต้องเลือกยี่ห้อนี้ครับโคมัตสุไหมยี่ห้ออื่นก็มีอยู่ให้เลือกคือคือบ่มักถึงจะได้คือคือมักแบบนี้
บ่มา บ่มา
มักมักโคมัตสุบ่ ครับผมมักโคมัตสุครับ โอ้ นี่สิเอาไปเฮ็ดเปิดเป็นลานเฮ็ดจังซี่ก็ได้เนาะ
อืม
เฮ็ดใหญ่ๆซ้ำนี้แหละครับนี่ประมาณจักเมตรพี่ใหญ่
อืม หลายเลยเนาะ
ห้องนะครับผม
สิบเมตร
ติดหลอดไฟโซลาร์เซลล์เรียบร้อยเลยครับ
สิบเมตร
สิบเมตรบ่
เออ
โอ้ใหญ่แห้งนะครับผมเปิดเป็นลานก็ได้ครับผมครับ โอ้ครับบรรยากาศก็ดีอยู่ติดกับสวนผมนะครับผมนี่ นี่ติดสวนครับผมนี่ติดสวน เนาะ ครับผมครับ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้องไม่มีแห้งพี่ใหญ่ เราขยัน